สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หยุดงาน หาแต่คิดพ้อ เพิ่นว่าถ่ายคลิปให้เพิ่นแหน่ เพิ่นว่า เฮ็ดอันซุปหน่อไม้ไทยกาฬสินธุ์ ซุปใส่ครกเพิ่นว่า สูตรซุปใส่ครก บ่แม่นสูตรคน ซุปใส่ครก แซ่บบ่
ซิมเบิ่ง นัวแล้วยัง
มันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ดแท้
มันสิสูตรซ่า สูตรซ่า มันบ่เผ็ด แต่คิดพ้อถ่ายคลิปให้เพิ่นก่อน
เอาบ่ พอแล้วล่ะ กินนำบ่ได้เผ็ด โอ้ย
แซ่บ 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 แซ่บอยู่ว่ะ แซ่บ ก็สิลวกผักครับ ลวกผัก มีบักเขือ บักมะระ ยอดบักบวบ
เอาอันนั้น
มื้อนี้วันหยุด มื้อนี้วันเสาร์วันหยุด ถืกมื้อหยุด เข้า
ซิมอีกแหน่เด้อ เอาจากหลัง เสร็จพอแล้วเนาะ เดี๋ยวกินไม่ได้
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว คนเฮ็ดเป็นเพิ่น คนซิมเป็นเฮาบัดนี้ คนถ่าย
เก็บท้องก็แม่นเจ้าแล้วเนาะ